สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้พาน้องแกนมาตลาดแสงสังทอง ตำบลบัวขาว อำเภอบัวขาว จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง
มันมีเยอะเลยนะเดี๋ยวก็ตั้งเขาเชื่อลบไป
เบิ่งมาแต่งตัวเป็นพยาบาลเนี่ย
คุณหมอ
เออเป็นคุณหมอ
อะไร อะไรหรอ
เป็นจั่งใดก็เอา
แต่ว่าเบาๆนะ
อยากได้อยู่แต่ว่าบ่กล้าบอก แต่เป็นผู้อื่นนี่บอกเด้นี่ มันสืกไฟไฟไฟ เว้ยผู้จูงก็บ่เบิ่งคนเนาะ
ฉันเจอ
เออ ตายแล้วแม่ก็บ่เบิ่งลูกบัด
มันแค่เดินสองลูกนะ
ป๊าดโธ่ อันนี้อิหยังนี่พิซซาติ
แกกินเป็นไหม
กินเป็นเบิดล่ะคันซื้อ ป๊าดโธ่ มาย่างย่างย่าง โอ้ อันซ้อนเกือบคนเนาะเนี่ย พูดแล้ว
ฟังเพลง
เป็นใดเสียงเกือบ ตอกแตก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  โอ้สุดไทย
แกเอาชุดไทยไหม
มึงเป็นใดสั่นหัว
มันก็เอาเลยมามา
คันพ่อกับแม่ซื้อให้บ่เอา นอกจากผู้อื่นสิซื้อให้จั่งสิเอา
เออ
เขาเอิ้นว่าเด็กน้อยอั่น รู้จักความ เออพ่อกับแม่บ่ต้อง บ่ต้องเปลืองเงินซื้อจั่งซี้นะให้ผู้อื่นเปลือง ดีคักลูกก็ได้ นี่บรรยากาศตลาดแสงสังทองครับพี่น้อง ตลาดแสงสังทองอยู่
อันนี้เจ็ดสิบบาท
อัน ตำบลบัวขาวครับ อำเภอกุชินารายณ์ อันเดียวกันแหละพี่น้อง บางคนก็เอิ้นบัวขาว บางคนก็เอิ้นกุชินารายณ์ เออ อันคันคันคันเว้ากันจั่งหนึ่งนี่ ผู้หนึ่งไปบัวขาว ผู้หนึ่งไปกุชินารายณ์บ่พ้อกันเดะ เจ้าอยู่ไสข้อยอยู่บัวขาว เจ้าไปหยังบัวขาวคือบ่มากุชินารายณ์ยากอีกแล้วเนาะ <laughs> โอ้ หม้องเดียวกันหม้องเดียวกันพี่น้องหม้องเดียวกัน
กิน
เออ
น้องแกกินผลไม้ไหม
โอ้เพลงลิขสิทธิ์บ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้เพลงลิขสิทธิ์ ผมสอนเพลงลิขสิทธิ์พี่น้องโอ้ยแต่เพลงลิขสิทธิ์ช่วงนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศซื้อตลาด บ้านเฮาครับ ตลาดแสงสังทองครับ นี่พี่น้อง ตลาดแสงสังทองบัวขาวครับ กุชิ อืม มันผู้อยากไป ผู้อยากไปก็อยากไปผู้ดึงไว้ก็ดึงไว้ เออ ทั้งพี่ไปทั้งพี่ไปอั่นเขาวงครับพี่น้องไปเขาวงไปทางพุ่นไปโพนทองครับ ตรงไปพุ่นสิเป็นมุกดาหารครับ คำชะอี หนองหิ เอ่ออำเภอคำชะอีทั้งมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารนครพนม ไปทางพุ่นเป็นอำเภอ เอ่ออิหยังก็คือ ห้วยเพิงครับ เออทางไปทางพุ่นเป็นอำเภอห้วยเพิง เอ่อ สมเด็จ คำม่วงฆ้องชัย สามชัย ไปทางอั่น คันตรงไปเนาะมันสิเป็นอันนั้นนะ วังสามหมอ เอ่อกุมภวาปีอำเภอเมืองอุดร คันเลี้ยวซ้ายเข้าไปกาฬสินธุ์เออ ก็สิมีเส้นสองเส้นครับออกไปทางพุ่นแต่ถ้าไปตรงไปกาฬสินธุ์ นะครับ เขาเชียงยืนแล้วก็ขอนแก่น ครับเส้นทางนี่ก็เข้าโพนทองเสลภูมิธวัชบุรีร้อยเอ็ดครับ เออ ออกไปทางกำสุรินทร์แล้วก็ มื้ออื่นเราไปทางพี่ครับพี่น้อง ไปศรีสะเกษ เออนะครับทางพี่ก็เขาวงนาคูนะครับเขาไปดงหลวง เอ่อแล้วก็สกลนครนะทางพี่เนาะครับผม ไปพี่น้องครับเดินทาง โอ้ ภูมโนรมพี่น้องติดลิขสิทธิ์บ่น่าจะติดลิขสิทธิ์แหละเข้าไปก่อน บ่ ของเล่นเยอะแล้วลูก หลายแฮงมีแต่คนซื้อให้ เอาแม่คันเครียดคันเครียดนี่
อ๋อนี่ไหมล่ะ
ได้ให้กันเด้
อ๋อนี่ไหมล่ะ
บ่บ่บ่พอแล้ว
ให้มันโลดตัวหนึ่ง
โอ้
ชมพูนะ
อยากได้อีหลีติ
เอาไหม
ทำยังไงถ้าอยากได้ทำยังไงทำดีๆ ทำดีๆ
ขอบคุณเลยช่วย
โอ้ย
ช่วยไหมคะ
เออจังมาซื้อก็ได้ไปหาเนื้ออันนั้นก่อน
ไปสัญญา
ไปไป ไปเดี๋ยวค่อยมาเอาลูก อืมยังมาเอา
ขายอยู่ด้วยเขาอยากกินก็ซื้อ
ลิขสิทธิ์เพลงแรงมากครับช่วงนี้ เพลงหยังออกไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์เบิดอรรถเงินไหล มุม <coughs> จักสิมุมหยังหมู่มื้อแลงสิกินหยังจักสิแซ่บบ่บ่อุ้มบ่อุ้มบ่ย่างเอา มาพี่มามานำพ่อนี่โอ้ยอย่าหัดเป็นอันเด็กน้อยอันลูกเทวดามานั่น หนูจะเป็นลูกเทวดาบ่ได้เดะ ลูกพ่อต้องเข้มแข็งแรงต้องเข้มแข็งนะ หนูต้องทำเป็นทุกอย่างนะลูกหนูจะ ไปฆ่าผู้นั้นผู้นี้บ่ได้เดะเนาะ มันเป็นมันคือบ่มีอิหยังซั้นเดะ เออระวังระวังระวังทาง ก็สิบ่ไปกุดหว้าพู้นล่ะไปซั้น เอาถือถือถือคนนำ เออ เอาพี่น้อง <laughs> เสียงดีขนาดวะ คักขนาด ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเอาพ่อพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปครับ อื่นครับพ้อกันอยู่ศรีสะเกษมื้ออื่น สาวน้อยเพชรแพง เต็มวง จริงๆมื้อนี้มีงานอยู่ ลำปลายมาศแต่ว่า ทางเจ้าภาพเพิ่นนั่น บ่บ่สะดวกว่ะเพิ่นก็เลยยืดเวลาออก ครับ วันนี้ก็เลยว่างหนึ่งวันนะครับว่างหนึ่งมื้อเราก็เลยมีโอกาสได้กลับบ้าน กลับบ้านมาพักผ่อนมื้อหนึ่งครับ มื้ออื่นไปลุยงานต่อครับ มื้ออื่นอยู่อำเภอหยังเกาะอำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ เออ ศรีสะเกษ ยี่สิบสองก็มาอั่นบัวขาวบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบสองงานงิ้ว พี่คุณ ย่างมาหยังซั้น พ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ